สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับคุณครูธนภักดิ์อีกแล้วนะครับ ในวิชาคณิตศาสตร์เนาะวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง มกราคมนะครับ คราวที่แล้วเราได้ เรียนเกี่ยวกับการนำเสนอข้อมูลเป็นแผนภูมิแท่ง และแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบไปแล้วเนาะคราวนี้เราจะมาเจอกับการนำเสนอข้อมูลอีกแบบหนึ่งคือตารางนั่นเองนะครับ ซึ่งตารางเราจะแบ่งเป็นสองประเภท คือตารางทางเดียวและตารางสองทาง วันนี้เราจะมาเจอตารางทางเดียวกันก่อน นะอ่ะตารางทางเดียวคุณครูบอกไว้ว่าเป็นตารางที่มีการจำแนกลักษณะเพียงลักษณะเดียว อ่านแล้วอาจจะไม่เข้าใจฟังแล้วอาจจะไม่เข้าใจมาดูตัวอย่างเลยคุณครูให้ตารางมาหนึ่งอัน ส่วนประกอบของตารางอย่างแรกต้องมีชื่อตารางก่อนนะครับก่อนจะถึงตัวตารางชื่อตารางในที่นี้อ่านพร้อมกันนะ จำนวนผู้สูงอายุในประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตรงนี้คือชื่อตารางทีนี้เราก็จะดูความหมายของมันอีกทีหนึ่งว่ามันคือการจำแนกลักษณะเพียงลักษณะเดียวในที่นี้ลักษณะเดียวเขาบอกไว้แล้วก็คือปีนั่นเองจำแนกเป็นปีลักษณะเดียวนะครับซึ่งตารางตรงนี้เขาจะให้มามีปี ให้มาทั้งหมดสามปีด้วยกันนะ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า แล้วก็ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ มันจำแนกเป็นปีทีนี้เราก็สามารถดูได้เลยว่าแต่ละปีมีจำนวนเท่าไหร่เพราะว่าเป็นตารางทางเดียวเนาะไม่ซับซ้อนนะครับ ทีนี้ดูจากข้อมูลจากตารางแล้วเราสามารถนำมาตอบคำถามได้เลยเนาะ คุณครูเตรียมคำถามไว้ ทั้งหมดสามข้อด้วยกันวันนี้นะครับไม่ยากเลยนะอ่ะ ข้อที่หนึ่งเขาถามว่าในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด มีผู้สูงอายุกี่คนวิธีการง่ายมากเราเขาถามปี สองห้าสามเจ็ด เราไปดูตรง สองห้าสามเจ็ด ก็คือตรงนี้ นะครับปึ๊บ ถามว่ามีกี่คนเราก็ดูที่จำนวนได้เลยนะจำนวนก็คือตรงกับสองห้าสามเจ็ดเนาะ สี่ล้านหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสี่ คนเราก็ตอบได้เลย สี่ล้าน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้า ห้า ห้าสิบสี่ คนง่ายมากเลยตารางทางเดียวทำได้กันเนาะต่อไปนะครับข้อสอง เขาถามว่าปีใดมีผู้สูงอายุมากที่สุดทีนี้ต้องดูที่จำนวนและค่อยกลับไปดูที่ปี จากสามอันอันไหนมากสุดดูแล้ว อันนี้เนาะเพราะอันนี้เป็นสิบล้านนะครับอันนี้สี่ล้านห้าล้านกว่าสิบล้านสิบล้านมากที่สุดซึ่งอันนี้มากสุดย้อนกลับไปดูที่ปีคือปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเขาถามเป็นปีก็ตอบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ง่ายไหมเออ สบายมากเลย ต่อไปข้อที่สามเขาถามว่าปีใด มีผู้สูงอายุน้อยที่สุด เหมือนเดิมเลยเหมือนกับมากเลย แล้วก็เทียบดู สี่ล้าน ห้าล้านกว่า สิบล้านกว่า อันไหนน้อยสุด สี่ ห้าสิบ สี่ น้อยที่สุดก็คืออันนี้นะครับ ซึ่งก็คือปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นั่นเองนำมาตอบได้เลย ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เรียบร้อยแล้ว ง่ายไหม การอ่านตารางทางเดียวจริงๆเราได้เรียนไปแล้วตั้งแต่ปเด็กๆแล้วนะครับ ถือว่าเป็นการทบทวนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวครั้งต่อไปเราเจอกันอีกทีนึงวันจันทร์ จะมาเจอกับตารางสองทาง อันนี้เป็นเรื่องใหม่แล้ว อาจจะยังไม่รู้จักกัน เดี๋ยวมาดูว่าเป็นยังไง สำหรับคราวนี้ตารางทางเดียวยังไม่ต้องมีการบ้านละกันเสาร์อาทิตย์พักผ่อนนะครับ คณิตศาสตร์การบ้านเยอะและเบาบ้างนะ อ่ะ เจอกันคราวหน้าวันจันทร์นะครับ สวัสดีครับ